กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Game Page นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะครับ มีตัวใหม่ 2 ตัวนะครับ มีฟันเดอร์ฟาสนะครับ มีชาบี้อลองโซนะครับ แล้วก็มีโรเบโตคาร์ลอสครับ คาร์ลอสผมมีแล้วครับ ยังขาดตัวใหม่อีก 2 ตัวนะครับ มาในงบ 600 ทองนะครับ มาดูกันว่าจะแตกไหมสักตัว 2 ตัวนี้ตัวไหนก็ได้ครับ ขอแค่มาให้ตัวหนึ่งครับ 600 ทองไม่เยอะนะครับ มาครับครั้งแรกครับ ยังไม่มานะครับครั้งแรก ได้บอลดำ กดดูค่าพลังบอลดำเลยครับ ตัวแรกมาเป็นบอลดำเลยครับ แล้วก็กดที่ไอคอน 3 ตัวเลยครับ ได้บอลดำตัวไหนดูตัวนั้นนะครับ ยังไม่มาครับ โอ้ได้บอลดำอีกแล้ว 2 ตัวติดเลยครับ กด ผมจะดูตัวไหนได้บอลดำตัวไหน ผมจะดูกดดูตัวนั้นนะครับ อ้าวกดผิดครับ แล้วก็กดที่ไอคอนทั้ง 3 ตัวเลยครับ นะครับ ครั้งที่ 3 ครับ โอเค ยังไม่มาครับลามอส ได้บอลดำ3ตัวเลย 3 ครั้งครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ใกล้ละ ใกล้ละ กดที่ลามอสครับ แล้วกดที่ไอคอนทั้ง 3 ตัวครับ มาครับ ครั้งที่ 4 ครับ ลามอส โอเค มาแล้ว ตัวไหนเอ่ย อย่าไม่เอาคาร์ลอสนะ คาร์ลอสมีแล้ว เอาขวา เป็นชาบี้ลองโซ่นะครับ ชาบี้อลองโซ่ก็มีผมก็มีแล้วนะครับที่จริงแต่ของเป็น มาในเวอร์ชั่นของบาเยิร์นนะครับชาบี้อลองโซ่ โอเคครับเหลืออยู่200ทอง600ทองผมว่า ก็ดีนะมันออกตัวหนึ่ง เหลืออีก200ทองครับมาลุ้นกันว่าจะออกเลยไหมครับ ไปครับ โอเคครับไม่มาครับ เหลืออีก100แล้วครับ เพื่อนๆเปิดได้ตัวไหน พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ซับผมจะขึ้นถึง1,000 ซับแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใกล้จะถึง1,000 ซับแล้ว900กว่าแล้วครับ แล้วก็ที่เข้ามาใหม่รับชมคลิปใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับไม่ได้นะครับ600ทองได้มาตัวหนึ่งนะครับชาบี้อลองโซ่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัพเวลกันนะครับ ว่าจะตันที่เท่าไหร่นะครับ ใช้การ์ด5ดาวนะครับ1ใบนะครับ ชาบี้อลองโซ่ในเวอร์ชันเรอัลมาดริดนะครับ โอเคครับตันที่95ครับแต่ ไม่รู้ว่าถ้า boost แล้วจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังคร่าวๆนะครับ จะเด่นอยู่ที่ ส่งบอลยาวนะครับโยนยาวครับ นอกนั้นก็กลางๆนะครับ ถ้า boost แล้วก็น่าจะ ดีกว่าเดิมอยู่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะถึง1,000 ซับแล้วครับช่วยดันผมหน่อยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม